เจ้าหน้าที่ เอาตัวมันขึ้นมา เอาตัวมันมา พี่น้องครับให้มันรู้กันครับว่าไผเป็นไผ ไอ้จอมวายร้ายมันอยู่ในนี้พี่น้องครับ ผมไม่ใช่คนเหิดร้าย ผมไม่ใช่คนไร้เหตุผล แต่ผมยอม ให้ไอ้นี่ มันทำร้ายประชาชนอีกต่อไปไม่ได้ พี่น้องที่เคารพ ผมจะสำเร็จโทษมันวันนี้ มันคือ ไอ้กรวยนี่ ไอ้กรวย มึงใช่ไหม ที่ใหญ่นักหนา มึงใช่ไหมที่ใครแตะต้องไม่ได้ มึงนึกว่าลูกพี่มึงชื่อพุทธอิสระแล้วมึงใหญ่งั้นน่ะ มึงนึกว่าเด็กมึงเป็นเด็กลุงกำนัน แล้วจะทำอะไรได้อย่างนั้นเหรอ ไอ้กรวย พี่น้องที่เคารพ ท่านที่เจ็บแค้น ท่านที่เจ็บปวดยังไง คืนนี้นะครับ ผมจัดการล้างแค้นให้ ผมไม่เอามันไว้แน่ เห็นไหมครับ พอมันมาอยู่ต่อหน้าประชาชนที่เขารักประชาธิปไตย เงียบไม่หือไม่อืออะไร ไหนว่าแน่นักหนา ไอ้กรวยเอ้ย ผมก็จะลงมือแล้วครับ ใครว่ากรวยนี่เตะไม่ได้ ใครว่ากรวยนี่แตะต้องไม่ได้ ผมจะเตะให้ดูคืนนี้ แล้วผมอยากจะเรียกร้องหัวใจคนกรุงเทพมหานคร ผมอยากจะเรียกร้องหัวใจคนไทยทั้งหลาย ท่านต้องลุกขึ้นออกมา แล้วก้าวข้ามความกลัว อย่าไปยอมแพ้ให้กับอันธพาลพวกนี้ มีอะไรเกิดขึ้น ท่านต้องกล้าที่จะปกปักรักษาสิทธิที่ถูกต้อง ท่านต้องกล้า ที่จะปฏิเสธอำนาจเถื่อนของคนพวกนี้ แน่นอนครับผมไม่ได้บอกให้ท่านไปราวีกับเขา ไม่ได้บอกให้ท่านไปใช้ความรุนแรงกับเขา แต่ผมอยากจะบอก ให้ท่านส่งเสียงขึ้นมา ว่าขบวนการต่ำช้าแบบนี้เราไม่เอาเราไม่เอาเราไม่ยอม และพี่น้องที่เคารพ ผมจะลงมือเลยนะครับ น้องๆกาดข้างหน้า ระวังหัวตัวเองหน่อย เดี๋ยวไอ้กรวยนี่อาจจะกระเด็นไปโดนครับ พี่น้องที่เคารพ ผมเป็นมวยถนัดซ้ายกาดขวาออก และผมอยากจะฝาก เตะนี้ไปยังสุเทพเทือกสุบรรณ ผมจะมอบเตะนี้ ปลอบใจนายทหารยศพันเอกมอบเตะนี้ปลอบใจนักบินฝึกหัดคนนั้นบนโทเวมอบเตะนี้ปลอบใจนายมารุตที่ถูกกระทืบเกือบตายที่แจ้งวัฒนะ มอบเตะนี้เตะนี้ให้กับคนไทยทุกคนที่ถูกไล่ยิงไล่ฆ่าเพียงเพราะว่าไปแตะกรวยของพวกมัน ไอ้กรวย พี่น้องที่เคารพครับมันถอยไกลเกินไป ถ้า คนไทยทุกคน กล้าที่จะลุกขึ้นยืนสู้ในสิ่งที่ถูกต้อง กล้าที่จะลุกขึ้นยืนชี้หน้า ว่าสิ่งที่คุณทำกันมามันไม่ใช่ มันคือความป่าเถื่อนมันคือความไร้เหตุผลมันคือความรุนแรงคุณทำกับมนุษย์ที่เป็นเพื่อนร่วมชาติเช่นนี้ไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ทำกับมนุษย์ที่ไหนแบบนี้ทั้งนั้น พี่น้องครับ เพื่อว่ามันมีอาถรรพ์ ขอเสียงโห่ร้องให้ผมมั่นใจหน่อย ดังๆอีก เพื่อไล่อาถรรพ์มันไปให้ได้ ไอ้กรวย ก็ไม่เห็นมีอะไร